ก็สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้มันเป็น อี พี พิเศษนะ คือว่า วันนี้ผมมาต้องไปตกปลาคนเดียว คือวันนี้ผม จะไปตกหมายธรรมชาตินะครับ แล้วมันเป็นหมายลับอะเป็นหมายลับ เพราะว่าหมายนี้คนเข้าได้ประมาณแค่คนสองคนแค่นั้นอะ เนี่ย ตอนนี้ผมกำลังขับไปหมายธรรมชาติ ไอ้หมายลับเนี่ย ถ้าผมไปแล้วมีคนตกอยู่นะ ผมก็ไม่สามารถเข้าได้ละ เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้รู้รู้อยู่ไหมฮะว่าช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองแบบ โควิดนะ โควิดเป็นเยอะ ทำอะไรเราก็ต้อง ไปทำแบบว่าอย่าให้เจอคนผู้คนเยอะมากมาย ก็วันนี้ผมจะพยายามแบบไป หาหมายธรรมชาติที่ว่า คนน้อยๆเพื่อป้องกันตัวเองด้วยแหละ อีกอย่างหนึ่งคือ ยังไงดีอะ ถ้าหมายลับเนี้ย ผมไปแล้วมันผมตกไม่ได้ ผมก็ต้องไปหาที่อื่นใช่ปะ ที่อื่นเนี้ยผมต้องไปดูดูดูคนก่อนว่าคนมันเยอะไหม ถ้าคนมันน้อยผมก็ไปตก แต่ถ้าคนเยอะผมก็คงคงไม่ตกครับ ยังไงเราไปลุ้นกัน แต่ผมขอให้ได้เป็นหมายธรรมชาตินะ ยังไงเดี๋ยวถ้าเจอหมายแล้ว ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับว่าว่าหมายสวยไหม แล้ววันนี้ผมจะได้ปลากลับมาไหมเดี๋ยวเจอกันครับ ก็ อ่ะฮะ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดหมายละ นี่ครับที่ที่บอกว่าเป็นหมายลับ โชคดีตรงที่ว่าไม่มีคนวันนี้ ผมเลยมามาได้มาได้ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะ เตรียมอุปกรณ์แล้วก็ จะวางคันเบ็ดเลย วันนี้ก็เอาเบ็ดมาแค่สามคันสามคันพอ ก็เดี๋ยวยังไงก็ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนครับ ผมขอตัวเตรียมอุปกรณ์ก่อน ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อหน่อยฆ่าเชื้อหน่อย ครับผมตอนนี้ก็วางไปไปละสองคัน แต่กี้นี้วางไปปุ๊บ กลัวไม่ทันไง อะไรสั่นละสั่นละนี่นี่ ดูคันนี้ดูคันนี้ ดูคันนี้ครับ ต้องดูว่าเราจะได้ไหมดูคันสีแดงอะ โอ้ยปลาโดดนะปลาโดดนะ นี่ฮะแต้มแรกครับ แต้มแรกแต้มแรก มาแล้วมาแล้วแต้มแรก นี่ครับแต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้วครับ ได้แล้วครับผม เป็นไงไซส์ ไซส์กำลังดีนะ เก็บแต้มไหมสองแต้มสองแต้ม ได้แล้วครับผม หา งงละ มอง มองไม่เห็นเบ็ดเบ็ดตกตกพอดี มาแล้วมาแล้วแต้มนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่าครับผม หมายนี้ก็ได้อยู่นะฮะหมายธรรมชาติเนี่ยหมายลับหมายลับก็ได้อยู่ ตอนนี้ผมได้มา สี่ตัวละสี่ตัวแล้วครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็ประมาณอยู่ประมาณสัก ห้าโมงเช้า ยังไม่เที่ยงนะ ปลาก็กินครับกินเรื่อยๆ แต่ช่วงนี้จะเงียบๆละหลังจากได้สี่ตัวไปเป็นเงียบละยังไงก็อย่าต้อง ลองดูอีกสักพักหนึ่งครับว่า ว่าเราจะได้เพิ่มอีกไหม ก็เดี๋ยวคอยดูกันครับผม ได้แล้วครับ ตัว ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะครับหลังจากที่ตก ตกมาได้สักพักหนึ่งแล้วตอนนี้มันก็อยู่แล้ว บ่ายสาม ตอนแรกบอกจะเอาแค่เที่ยงพอดีมัน มันตามเลยฮะ ก็บ่ายสาม ก็คงพอแค่นี้ครับผม เดี๋ยวยังไง ปลาว่าผมได้มาเยอะไหมเดี๋ยวค่อยกลับไปถึงบ้านแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่า วันเนี้ย ผมได้ปลาอะไรมาบ้างแล้วได้กี่ตัว โอเคครับจะถึงบ้านผมถ่ายให้ดูครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับผม ก็วันนี้ตกมาก็สนุกดีครับ ถือว่าโอเค ก็มาดูผลงานกัน เนี่ยผลงานวันนี้ ก็โอเคได้ได้อยู่ฮะผลงานของวันนี้ ก็โอเคครับ เป็นที่น่าพอใจอยู่วันนี้ ไปคนเดียว ก็โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวก็ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับยังไงผมต้องขอตัวไปทำปลาก่อนเพราะปลามันตายหมดแล้วแหละ มัน มันต้องทำอะฮะไม่งั้นมันมันมันเน่า ก็ยังไง ฝากติดตามผมด้วยแล้วกัน แล้วก็ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยแล้วกันนะด้วยกันนะครับให้เป็นกำลังใจ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับชึ่ง